ครับผมเช้านี้ผมจะพาปั่นจักรยานไปหาดวอนภากันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรง แหลมแท่นล็อกที่ ประมาณ 18 6:20 น.นะครับผม น้ำขึ้นสูงสุดในรอบเช้าไปแล้ว เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานดูวิวทิวทัศน์กันไปนะครับผม ตอนเช้าเนี่ยน้ำขึ้นสูงสุด6โมงเช้านะครับ 3.2 เมตร แล้วก็จะลงต่ำสุดในรอบเที่ยงนะครับ ประมาณ 12.35 เที่ยงครึ่งลงต่ำสุดประมาณ 1.2 เมตร ต่ำกว่าเมื่อวานอีกนะ แล้วก็จะขึ้นสูงสุดอีกช่วง 19:20 น.ช่วงเย็นๆ วันนี้น้ำใสดีนะครับผม แต่ว่าเห็นไหมน้ำใสตอนนี้นะผมปั่นจักรยานไปแล้วผมกลับมานี่มันอาจจะขุ่นก็ได้เหมือนหลายวันก่อนที่เราปั่นไปปั่นมาแล้วก็ ความขุ่นความอะไรของมัน เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวก็มีนะ ลื่นล้มซะ อึ๊บ เดี๋ยวเราจะจิบไปเรื่อยๆนะให้มันไปหมดที่ ปลายหาดบางแสนไม่ใช่ปลายหาดวอนภา นะเริ่มออกเดินทางกันดีกว่าเดี๋ยวจะร้อนไปกว่านี้ นี่เราจะพาปั่นจักรยานและมุ่งหน้าตรงไป หาดวอนภาตอนไม่มีเตียงไม่มีร้านสวยอยู่นะครับเรามาอาศัยตรงนี้เป็นกล้องของเรา เดี๋ยวจะพาไปดู ที่หาดอ่ะดูสิ ผมมาแป๊บเดียว ไม่มีชายหาดนะ ติดริมหาดกันเลย คนยังไม่เยอะนะครับผมตอนนี้เบาๆดูดิไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะ สบายเรา เอ๊ะวันนี้มันน่าจะคนเยอะนะมันวันหยุดนะ หรือเขารอมาช่วงสงกรานต์อะไรนี่ อันนี้เป็นแบบโซฟานะ150 บาท นั่งชิลๆแต่โซฟานี้ไม่เน้น เทไม่เน้นตกน้ำต้องเรือกล้วยเน้นตกน้ำ จอดเบรกอะไรนะขับเบรกให้คนตีลังกา เรา สตาร์ทอีกครั้งหนึ่งตรง หาด ต้นหาด บางแสนนะครับผมเดี๋ยวจะพาปั่นไปที่วอนภา ไม่มีใครถ่ายเราตอนเราขี่จักรยานเราต้องอาศัยสะท้อนตามเงาของ กระจกแบบนี้แหละ ดูดิ โอ้โห ตรงนี้สวยงาม เดี๋ยวขอมุมนี้ก่อน ก็ ร้านใหญ่ๆนะแถวโซนปลายหาดบางแสนผมก็แนะนำร้านที่แบบ standard นะมันเปิดมานานอะไรอย่างยำแม่ริ้ว ยำแม่ริ้ว หลังโค้งวงเวียนบางแสนก่อนที่ออกไปอ่างศิลายำแม่ริ้วแล้วก็ร้านดีพร้อมนะครับผม ไปเลี้ยงรับรองผู้ใหญ่ได้เลยอาหาร ข้างหลังผมก็จะมีรถที่เป็นรถอาหารยามเช้านะเป็นรถ food truck แล้วก็จะมีข้าวไข่เจียวชุด breakfast มีข้าวอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนคล้ายๆ American breakfast เริ่มเหงื่อโซกอีกแล้วเรา รถ food truck ชื่อร้านหอมทองข้าวต้มอร่อยโอ้โห อย่าบอกนะว่าเจ้าของร้านมาเองเนี่ย <laughs> ผมไม่เคยนั่งเลยแต่อยากนั่งชิวๆมากเลย เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวจะหาเรือสักลำนะ จะพาคนงามที่คิดจะแต่ง ลอยล่องลำนาวาไกลไปไหม <laughs> นี่แหละอุ้ย จะหมดพอดีกินไปกินมากาแฟเราจะหมดพอดีต้องหันหน้าเข้ากล้องไมค์มันถึงจะได้ยิน แต่ตอนนี้ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า วันนี้ก็มาถึงปลายหาดวอนนะครับผม ร่วงซะละ วิถีชีวิตยามเช้านะครับเริ่มต้นขึ้น โอ้โหเทคนิค ล่องเรือหาปลา เรือมีหลากหลายรูปแบบนะฮะ เรือแบบนี้ก็เท่ขึ้นมาหน่อยโอ้โห โอ้โห ปั๊บจึ๊บ ตอนยกอะนี่เห็นนะ เบาไหม ก็ใช้ได้นะ วันนี้จากจรกันไปก่อนจากตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปชาร์จแบตอีกทีหนึ่งก่อนเตรียมแบตสำรองมาอยู่เหมือนกัน วันนี้ไปแล้ว